รถมีควันสีขาวสีดำ เกิดขึ้นได้ยังไง เป็นสัญญาณบอกว่าต้องซ่อม เพราะเครื่องยนต์มีปัญหาเผาไหม้ไม่หมด ปล่อยไอเสียเป็นควันเขม่าให้เราเห็น
และรถที่มีควันสีขาว
เกิดจากน้ำมันเครื่องเล็ดลอดเข้าไปในกระบอกสูบผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้เผาไหม้ไม่หมด
ผสม
มีสาเหตุดังนี้ ปัญหาเครื่องหลวม แหวนลูกสูบ ประเก็นฝาสูบ ยางตีนวาล์วปัญหาจากอะไหล่เสื่อม สามารถนำไปให้ช่างเปลี่ยนได้ ซึ่งเปลี่ยนเป็นแยกชิ้นได้ทำให้ราคาไม่แพงมาก 2. ปัญหาจากวาล์วยัน อาการนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เดินเบาไม่เรียบ สามารถตั้งวาล์วได้ในราคาหลักร้อยเช็คแล้วบ่าวาล์วไม่เรียบก็ต้องเจียนบ่าวาล์วด้วยค่ะ
แต่ถ้าเช็ค
ปัญหาที่ 3 มาจากปัญหาฝาสูบโกง เนื่องจากความร้อนของเครื่องที่มีมากเกินไป เคยเกิดเครื่องฮีทหรือมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำโดยไม่รู้ตัว รถควันดำ ปัญหากับเครื่องยนต์ดีเซล มาจากสาเหตุดังนี้ 1.
1
กดคันเร่งหนักเกินไปการเผาไหม้เยอะ
มี
ทำให้ระบบ EGR ดูดไอเสียวนกลับมาใช้ได้ไม่หมดมีเขม่าวควันดำที่มีอนุภาคขนาดเล็กลอดออกมาให้เราได้เห็น
จน เล็ด
2. ปัญหาจากเครื่องยนต์ที่เก่าเกินไปเครื่องหลวมทำให้การอัดจุดระเบิดไม่ดีพอ
เครื่อง
เขม่ามีมากเกินไป
3
ระบบจ่ายน้ำมันมีปัญหาหัวฉีด
ทั้ง
ปั๊มติ๊กทำให้จ่ายน้ำมันมากเกินไป หรือองศาการฉีดน้ำมันผลให้เกิดควันดำได้ทั้งหมดเลย
ส่ง
และข้อสุดท้าย น้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่ได้มาตรฐาน อย่าเห็นแก่ของถูก เพราะจะส่งผลเสียต่อระบบเครื่องยนต์ และทำเครื่องยนต์เสียหายได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ